โตโยต้า แคมรี่ นะครับ โตโยต้า แคมรี่ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะ ไฮบริดครับผม เดี๋ยวดูเลขรหัสตัวถังให้นะครับ น้องๆนะครับ ดูไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ ตัวนี้คือคือ เอ วี วี ห้าสิบ นะครับ เอ วี วี ห้าสิบ อาร์ เครื่องยนต์ก็ สอง เอ อาร์ นะครับ สอง เอ อาร์ ก็ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่อง สอง เอ อาร์ หก เอ อาร์ ประมาณนี้นะครับ เครื่อง โตโยต้า นะครับ ก็ สอง เอ อาร์ สองพันห้าร้อย ซีซี พื้นฐานมันก็คล้ายๆกับ สอง เอ แซด นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นระบบไฮบริดปั๊บ โตโยต้าก็เลยใช้ชื่อเป็น สอง เอ อาร์ นะครับ ผม Sam นะครับ คันนี้เป็นรถของน้องวรวุฒินะครับ มามาไกลทีเดียว มา บางปะกงใช่ไหม อ่ามาน้องก็มาจากบางปะกงนะครับ สองพันสิบสาม เอ วี วี ห้าสิบ อาร์ นะครับ รถน้องเขา ไฟ check engine โชว์นะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นระบบ อี วี นะครับ เห็นไหมครับ ไฟ check engine โชว์ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน อ่าน้องเขา จริงๆแล้วน้องเขาเข้าศูนย์มาแล้วแหละ ศูนย์ก็ตรวจเช็คแล้วแหละ ก็แจ้งว่า ปัญหาคือ Oxygen Sensor เสียนะครับ รุ่นนี้ Oxygen Sensor จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือตัวบนอยู่ตรงนี้ แล้วตัวล่างอยู่ใต้ท้อง นี่ท่อท่อไอเสียนะ ม้วนใต้ท้อง ตัวล่างมันเสีย นู่นนะครับที่เห็นนั่นนะครับ รถรถน้องเขาโอเคอยู่นะคันนี้โอเคอยู่นะครับ ข้างล่างยังเนียนเนียบนิ่งอยู่ เซ็นเซอร์ตัวล่างมันเสีย ก็ในศูนย์ก็อาจจะราคาอาจจะโหดนิดนึงนะครับ น้องก็เลยวิ่งมาหาผมนะครับ ผมก็จัดการตรวจเช็คเชิงลึก เช็คระบบเบรก เอ บี เอส Airbag ถุงลมเกียร์กล่องพวงมาลัยไฟฟ้า ระบบไฮบริด ต่างๆนะครับ ก็ทะลุทะลวงครับระบบก็ ก็ปรากฏว่ารถน้องเขาก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็เจอผมก็เจอเหมือนกับศูนย์เจอ ก็คือ Oxygen Sensor เสีย นะครับ ตัวล่างเสีย ก็ จัดการเปลี่ยนให้น้องเขา นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะ calibrate นะครับ เอ วี วี ห้าสิบ หรือถ้าผมพูดง่ายๆก็คือ เอ ซี วี นะครับ รหัสง่ายๆ เอ ซี วี ห้าสิบ รถรุ่นนี้ถือโอเคนะ โอเคเลยทีเดียวนะครับ ด้วยด้วยความที่มันเป็น แบรนด์โตโยต้านะครับ แบรนด์โตโยต้า ซื้อง่ายขายคล่องอะไหล่เยอะนะครับ ซ่อมข้างในศูนย์ก็ได้ ซ่อมนอกศูนย์ก็ได้ ประมาณนั้นนะครับ ทุกวันนี้ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงมือสองนะครับ ไม่แรงนะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดก็สิบปี Warranty จากศูนย์ สิบ ปีก็ถือโอเคนะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยลูกนี้ชุดนี้เนี่ยจริงๆมีคน overhaul ได้นะครับ มันมีเป็นแพ็คแพ็คกี่เซลล์ผมก็จำไม่ได้ละ ถ้ามันเสียเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเซลล์ย่อยได้นะครับ เป็นเซลล์ย่อย แต่ว่ามันจะมีข้อเสียนิดหนึ่งครับ บางทีไฟไฟไฟเรื่อง ระบบแบตเตอรี่ไฮบริดอาจจะยังขึ้นค้างอยู่ แต่รถจะวิ่งได้ปกตินะครับ ด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยววันหลังผมจะเล่าให้ฟังนะครับไอตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นเขาเรียกของของโตโยต้าน่าเป็น inverter converter นะครับ ผมผมผมไม่มั่นใจเขาเรียก in หรือว่า
อินเวอร์เตอร์ครับ
inverter นะครับ inverter นะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้อ่าจริง ๆ แล้วตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่มันไม่ได้เสียง่ายๆ ก็เพียงแต่ว่าถ้าใครจะล้างรถมันก็ดูแลนิดหนึ่งนะครับ สายไฟสี สีเนี้ยสีส้มเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเป็น high voltage เป็นสายไฟแรงสูงอันตรายนิดหนึ่งนะครับ กล่อง ซี ยู ก็ปกติ นะครับ โดยรวมนะครับ ใครที่เจอ AVV ห้าสิบ คันนี้รุ่นนี้ ถ้าเจอขายมือสองนะครับ ในสภาพที่ยังโอเคอยู่ ผมแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตลาดราคาไม่แรงนะครับ แต่ แต่การซื้อรถมือสองยุคใหม่ๆ ผมบอกได้เลยว่า ประเภทว่าตาดูหูฟังดูตัวถัง body เนี่ย ไม่มีทางใช้ไม่ได้นะครับ อาจจะต้องพึ่งพาเครื่องมือเครื่องไม้เทคโนโลยีชั้นสูงนิดหนึ่งในการตรวจเช็ควิเคราะห์นะครับ ปัญหาภายนอกใครๆก็ดูได้ประตูหน้าต่างทำสีนู่นนี่นั่นตะเข็บลาย ลายเส้นเล่นสายลายเส้นโอเคดูได้ใครก็ดูได้ แต่ว่าเครื่องในข้างในดูไม่ได้ยากยากยากมาก แล้วใครอ่ะจะพึ่งพาใคร พึ่งพาผมก็ได้ครับผม เนี่ยอย่างคันนี้เนี่ยของน้องเขา เดี๋ยวผม calibrate ก็จะหายนะครับ เดี๋ยวผมจะ ดับเดี๋ยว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 ผมขอพักเทปแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาดูกันต่อแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผม calibrate เครื่องแล้วนะครับ calibrate เครื่องทุกอย่างเต็มระบบนะครับ แม้กระทั่งประตูหน้าต่างระบบไฮบงไฮบริดต่างๆ เดี๋ยวมาดูกันสดๆนะครับว่าหายไหม หายไหมผมผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ กดปุ่มนะ ปุ่มอยู่นี่นะ เหยียบเบรกกดปุ่ม ทำงานแล้วครับ หายแล้วนะครับ เห็นไหมรอบเครื่องขึ้น แต่ว่าตอนนี้มันเป็นระบบไฮบริดอยู่นะ เป็น อี วี อยู่ ready อยู่นะครับ ผมอาจจะต้องแตะคันเร่งนิดหนึ่งเพื่อเติมให้น้ำมันทำงาน เนี่ยทำงานแล้ว คุณระบบหายแล้วนะ
ครับผม
เนี่ยครับ เห็นไหมครับ คือ Oxygen Sensor เนี่ย ถ้ามันเสียเนี่ยครับนะ สตาร์ทเครื่องประมาณ สิบ วินาที นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับได้เลย ถ้ามันเสียเนี่ยมันจะขึ้นอีก แต่คันนี้หายแล้วนะครับ อ่าผมสตาร์ทเครื่องนิดหนึ่งชาร์จแบตเตอรี่ตอนนี้หายไปแล้วนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่เป็นไฮบริดแล้วก็ตอนนี้ไฮบริดทำงานอยู่นะครับ ก็ปกตินะครับ โอเคนะครับ ผม Sam นะครับ น้องๆที่ใช้ อ่าน้องๆพี่ๆที่ใช้ โตโยต้า แคมรี่ นะครับ เอ ซี วี สามสิบ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ตัวนี้ห้าศูนย์นะเจ็ดศูนย์ปัจจุบันมาได้ครับผมบ้านผมมีเจ็ดศูนย์อยู่นะครับผมศึกษาซื้อมาศึกษาหมดละนะครับนะรับประกันว่า ถูกต้องแม่นยำล้านเปอร์เซ็นต์อย่างคันนี้หายละนะครับ สวัสดีครับคุณวรวุฒิขอบคุณนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ถือว่าโอเคอยู่นะคันนี้แจ๋วแล้วแหละถ้าขายมือสองนี่ สมมติว่าพี่รับดูรถมือสองอยู่
อือฮึ
แล้วลูกค้าพาพี่ไปดูคันนี้เนี่ยพี่เชียร์ให้เอาเลย นะครับเพราะว่า list รายการยี่สิบกว่ารายการนี่ ผ่านหมด บางคันพี่ไปดูเนี่ย
แดงเถือก
แดงเถื่อพอแดงแล้วเราเรา
แล้วต้องไปแก้ไขอีก
ใช่เราเราเราก็ไม่อยากเชียร์เพราะว่า มันต้องเสียเงินงบประมาณอีกเยอะแยะมากมาย